เพราะน้ำสร้างชีวิตทุกวันนี้ประชาชนในตำบลเขาไม้แก้วมีน้ำใช้อุปโภคบริโภคและทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีก่อนจะมีน้ำใช้เพียงพออย่างทุกวันนี้ที่นี่เคยขาดแคลนน้ำและส่งผลกระทบต่อประชาชนในที่สุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงเข้าแก้ไขโดยเน้นย้ำการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนดูแลแหล่งน้ำในพื้นที่ขณะเดียวกันได้เพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำพร้อมจัดทำระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์กระจายน้ำสู่แปลงเกษตรกว่าสามร้อยไร่จนเกิดความมั่นคงในด้านแหล่งน้ำ
ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่มอบโครงการดีๆนะครับให้กับทางตำบลของเรา ตอนนี้เราตัดปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำไปได้เลย รวมถึงมีปลา มีอะไรต่างๆ ไม่ต้องกังวลเลยครับ
ปัจจุบันประชาชนในพื้นที่เน้นการทำเกษตรอินทรีย์เป็นหลักปราศจากการใช้สารเคมีช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและเกิดความสมดุลต่อระบบนิเวศในพื้นที่ตลอดมาเพราะน้ำคือชีวิต ยี่สิบ กันยายน วันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ